แล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยการปฏิบัติมันจะบีบวงเข้ามาที่จิต เราเห็นจิตไม่ใช่เรามาตั้งแต่ตอนเป็นพระโสดาบันแล้วล่ะ แต่พอเฝ้ามีสติรู้จิตอย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งมันปิ๊งขึ้นมา จิตนี่คือตัวทุกข์ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะไม่ใช่มีแต่ทุกข์กับสุขมันคือทุกข์มากกับทุกข์น้อยเท่านั้นเอง พอเห็นตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วหลุดพ้นหมดความยึดถือจิต ถ้าหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือจิตหมดความยึดถือขันธ์ห้าก็ไม่มีอะไรให้ยึดแล้ว นะ ไม่มีสิ่งที่จะต้องยึดต่อไปแล้ว ความพ้นทุกข์นะความบริสุทธิ์หลุดพ้นก็อยู่ตรงนี้เองเพราะมีปัญญา หลุดพ้นด้วยปัญญาอย่างยิ่งนะคือวิปัสสนาปัญญา การที่เรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะ สุดท้ายเราจะเกิดวิปัสสนาปัญญา ร่างกายนี้นะเบื้องต้นเห็นร่างกายจิตใจนี้ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เบื้องกลางก็จะเห็นว่า ร่างกายนี้คือก้อนทุกข์ เบื้องปลายก็จะเห็นว่าจิตนี้คือตัวทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางทั้งหมดได้ วางจิตตัวเดียววางโลกทั้งโลกเลยนะ แล้วเราจะรู้เลยว่าจิตไม่ได้สร้างภพขึ้นมาอีกแล้ว จิตไม่มีอาสวะนะหลุดพ้นออกจากอาสวะไปแล้ว อาสวะที่มันห่อหุ้มย้อม เยิ้มอยู่ในจิตมันถูกละออกไป จิตไม่มีอาสวะจิตรู้แจ้งแทงตลอดในจิตนะว่าเป็นตัวทุกข์ นั่นคือตัววิชชานะ ถ้าเราไม่เห็นอริยสัจไม่เห็นทุกข์เรียกมีอวิชชา ที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงที่เราสามารถเห็นความจริง มีปัญญา บุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญานี่แหละคือวิปัสสนาปัญญา